อย่าค้างดีจัด โอเค มาไอ้เหี้ยเออมาแล้วเอาว่ะ เอ้ยเอ้ยไม่ไม่ร่วมดิ หิวแล้วหิวเรื่องเงียแล้ว อยู่ไหนอยู่วะ เจ็บเจ็บโอ้โอ้โอ้ โอ้เหี้ย
ดูหลังเลยด้วย
โอ้โหห้องเล็ก
หลังหลังโอ้โห
โห โลโล
ไม่คนดูหลังเนี้ย
Last player standing.
ไอ้หลงเป็นคนคอยดูร่างไปเลยมึงระวังอะสโมกเสร็จแล้วมึงคอยดูร่าง สายอะไรพาข้างหน้าพา
มาอยู่ตรงนู้นแหละ
เออเอาดิเอาดิแม็กซิมัสโนหนึ่งว่ะ ผาอยู่หน้าข้างหน้าข้างหลัง
ใช้หลัง พี่นิก
ไอ้ยังมีเด็กกับแปดเพื่อนนี่บ้าเมื่อกี้
เข้าหน้าเพื่อนเข้าเพื่อนเมื่อกี้
ไอ้หลงมึงสโมกเสร็จมึงดูหลังเลย
Look at me and know that I am by your side.
เอ้ยไม่เอาห้ามเคลื่อน
ยิงไม่โดนเลยสตรีมปุ๊บไม่โดนเลย
ห้ามเคลื่อนกล้องดิห้ามเคลื่อนกล้องดิ ห้ามเคลื่อนกล้องดิไม่เอา
นอนวางนี่ไว้หลังหน่อย
อะไร
อ๋อเออไอไอหุ่นยนต์
นี่เหรอ
เออวางหุ่นยนต์ไว้หลังหน่อย มันจะเข้า
คันเจ็ต เจ็ตมันชอบเข้าหลังจะได้ไม่ต้องระวัง
ครับปุ๊บรู้เลยนะ
เออ เอมาเอมาเอเลยอ่ะ
โถมโถเมื่อกี้เพ
ถมเลยถมเลยโหดหน่อยโชว์โหดหน่อยรอบเนี้ย เหี้ยมันไปทิ้งไหนวะนะ เอ้ยมันนิ่งยังวะ
เมื่อกี้ว่าเราจะเข้าบีเปล่า
ไม่รู้ โอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยกูไม่อยู่แล้ว ไอ้เหี้ยมันตายแล้วตีห้อแล้วไอ้เหี้ยมัน อ้าวไอ้เหี้ยเรียบร้อย
น่าสงสารเขานะครับ
เฮ้ยหน่อยไม่เอาดิ หิวหิวให้เลยเนี่ยเอาหน่อยเข้าดิ
โอ้โห โอ้โหสองมุมเลย
ลงหนึ่งโอ้ยแม่ยังเจ็บแต่ละตัวไอ้เหี้ย เจ็บหายแล้วเกิดกล้องไอ้
ไม่มันโดนสองมุมมันโดนแฟลชและหน้าไง
อะไรอะ
เอาแล้วโอดินดีว่าไอ้เหี้ย
เอาปืนยิงป่ามาเล่นแล้ว
เอ้ยเอาดีๆหน่อยไม่เอาไฮไลท์ดิ
จบจัด
ไม่เอาคอนเทนต์ดิ
ไม่เอาคอนเทนต์ดิ
ไม่เอา
คอนเทนต์เลย
เอาคอนเทนต์
เน้นโหดเน้นโหด
เอ้ยเอาคอนเทนต์เน้นโทษ
มาเอาเก็บเอ็นเลยปืนนี้
อ้าวเก็บเอ็ดครับเอาอะ เดี๋ยวหลงไม่เอาคอนเทนต์ไง
ซัพพอร์ตอย่างเดียวไม่ต้องยิงนะ <laughs> หยอกหยอกหยอก
อยากอยากเข้ามาว่ะ เดี๋ยวต้องรีบยิงขึ้นไปยิงมันยังจะชอบตั้งกำแพง
ล่าสุดมีออฟจบเลยนะ
อู้เอาว่ะคอนเทนต์ว่ะ ให้สองเม็ดเท่านั้น เอ้ยหนอดเอ้ยเอาดิ
ว้าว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 
โอ้ยคอนเทนต์ว่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งข้างหลังกูอีกแล้วไอ้สัส
เฮ้ยหลังเข้าอ่ะ
เออ
หลังหลังดูหลังหน่อยดูหลังหน่อยหลังเข้า
แม่งกูโดนหลังกูโดนหลังมาสามเกมแล้วนะไอ้เหี้ย นี่เกมที่สามเลย
One enemy remaining.
เมาเมาหิวเมาหิวเมาหิวหนอน
อยู่ฝั่งนี้
โอ้ ย
อย่าวิ่งบัง
อยู่ข้างหลังตีแล้ว อยู่ข้างหลังนั่นแหละ
Here.
ดูอีกทางดิดูอีกทางด้วย เดี๋ยวแม่งไม่เข้าเราระวังระเบิดแล้วเราไม่ต้องไอ้นี่ก็ได้
โอ้ยโอ้ยหนอนหนอนจากครับผม
เผื่อแม่งอ้อม
กูอยากกูจะฆ่ามัน
ไปแล้ว
ได้ยินแถวเนี้ยไปไหนวะ
ทำไม ไปเว้ยไปเว้ยเข้าไหนดี เข้าเอง่ายนะ
โดน โดนตัวฟอร์มนะเว้ยเมื่อกี้หัวเม็ดหนึ่ง
ผมว่าเข้าเออย่างง่าย บีเอาได้ลำบากอะ ไปหนอนตั้งหุ่นไว้กันไอเลนไอกันเจ็ต
Turret out.
วีโผล่ไปเลยมันจะชอบมีตัว
จบแล้วโดดขึ้นไป
มีมี โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บร้อยสี่สิบห้า
บนตัวหนึ่ง
บนนะ
เจ็ตไอเลน่า
เออนั่นแหละนั่นแหละ
เอาไงดีวะเนี่ย
น่าจะกลับไปเอาฮิวแล้ว
นอนเตรียมเข้านะ
เอาเลยวาง
เฮ้ยเอ้า
ลองซับเข้าข้างหลังอะ
ป้อมอยู่ด้วย
ไอ้เหี้ยเน็ตกูหลุดไอ้สัตว์
ได้ป่ะ ไอ้โหลไอ้ไม่ใช่โหล กาโตลิโก
เข้าใจปะ
ตรงเนี้ยเสกมันโดนยิงแค่นัดเดียวนะโดนตรงหัวไหล่
ชุบเพื่อนดีไหมวะเนี่ยไอ้เหี้ยอยู่ไกลด้วย
พึ่งเลยเก็บไว้ตาหน้าดีกว่า
You will not kill my ally.
ระวังบึ้มเสกระวัง
อืมสะบัดเมาไม่ทันเยอะ
ซิตี้
หนอนมาค่อยๆว้า
เฮีย กูไม่ทัน
ทันหรอก
เฮ้ยไม่ทันไม่ทันไม่ทันชนะอยู่
กูไม่ทัน
ไอ้เหี้ยตายคู่ไปดิควาย เอ้ยทำไมผมปิงวะ
เอาจริงๆเมื่อกี้ออกมาก็ทันเลย
ยิงไม่โดนหัวเลยยิงตัว กูไม่ทันแล้วกูจะกดระเบิดอยู่เมื่อกี้
แม่งกูไม่ทันหรอก เสือกไปคุ้มกันระเบิดอยู่นั่นแหละ
เอาระเบิดมาไอ้เหี้ย
มีชูเปล่าชูไปแล้วนี่หว่า
ยังยังยัง
ยังยัง
เอามาเอาไอ้หลงถือนะ
เหมือนเดิมเจ็ด
อยู่นะ เอ้ยเออพาพาไม่ต้องขึ้นไปสุดกับมันก็ได้ลงลงมาข้างล่างเลย เนี่ยนะมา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 พัดมาพัดมาเตรียมแล้วเนี่ย
โหดเกิน
โอ้ย
เอ้าไอ้เหี้ยโอ้กูปิงไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้สัตว์อะไรวะทำไมเน็ตกูเหี้ยจังวะ
เพื่อ เขาหัวเม็ดหนึ่ง
พัดกดอีพัดกดอี
Enemy remaining.
ยิงได้แล้วกดอี
อยู่ตรงยาวอ่ะ ไม่ใช่อยู่ตรงนู้นดิผิดผิดผิดด้านอยู่ตรงนี้ตรงนี้
ฐานอยู่ฐาน เด็บแล้วล่ะเฮ้ยหลัง ฐานเนาะฐานเรา นั่นแหละตรงนั้นแหละ
เฮ้ยเฮ้ยยิงหน่อยยิงหน่อย
โอ้พาดเออยิงยิงเออ
ไอ้เหี้ย
ปล่อยมันยิงพาดเป็นแม็ก
คอนเทนต์สุดไอ้สัส ไอ้หลงมันยังไงทันไหมวะ เลือก ปืน
Stay alive. I want their life, not yours.
เอามาเอามา
ไอ้เหี้ยผมแม่งโคตรแต่มันคาบปิงสูงวะ
อะไรไม่ให้ เอาแฟนตอมมา
ไอ้ปิงกูขึ้นวะ
ปิงขึ้นเลยของมึงแม่งก็สิบหกสิบสี่เนี่ย
นั่นน่ะปิงมันขึ้นด้วยบาสมันขึ้นเตือนเลยเพราะเมื่อกี้เล่นอ่ะซูมปุ๊บแล้วแม่งเดี๋ยวไปดูคลิปไปดูในวิดีโอได้เลยกูซูมปุ๊บแล้วอยู่ดีมันซูมออกเลย
หกแปดเนี่ย
มันเปิดกี่จออ่ะเอาเอ็มอ่ะ
ไม่ได้เปิด มันเป็นที่เน็ต ไม่ได้เกี่ยวกับ ซี พี ยู เอ้าสแกนเหี้ยอะไรวะเนี่ย เนี่ยนะเอาอีกเอาอีกไอ้เหี้ย เอ้ยเอาวะ
โอ้โห
เดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบ
มีคนโดบปืนกู
แต่ไอ้หนอนระเบิด หน่อยเมาฮิวเมาฮิว
คนโดนปืนกู
เออ
โอ้แม่งสวนว่ะ
เฮ้ยสวนนะสวนนะ โอ้
โรเทตไหม
ผม
โลก็ได้ ก็จะโลอะ
เฮ้ยเข้าเลยไอ้หลงคิวเหลือตัวเดียวเอง นั่นนะ หลังกล้องหลังกล้องเออ
skill ทำไมวะไอ้เหี้ยเปลืองกระตังไหมเนี่ย
Lights are so many.
เออพาจะ skill ทำไมไม่รู้
Might as well give them to
เข้า A นะ
เฮียเลยนะโดนอันติเต็มๆเลย
เอ้ยเข้า B เข้า B เข้า B ไป เข้า B มั่งเข้า B มั่งมันเริ่มจะเดฟ A แล้ว
เอาบอลลงเอาบอล
เอาอะไร
ไอ้หนอนผมขอ skin หน่อยดิหนอนขอขอปืนมาหนอนหน่อยดิขอโอดินหน่อยดิเร็ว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 
Thanks.
โอ้โหเหี้ยความความเน็ตคือเหี้ยแม่งสุดๆเลย
อ๋อปิดว่ะ
อืม มี ขอออฟทีแล้วกัน
ดีเลย
rotate เข้านี่ไหม rotate
เพื่อ
rotate เข้านี่ไหม
มันเอาคืน
มันเอาคืนกู
ไอ้หลงไปแงะหน่อยดิ
พัดเปลี่ยนเปลี่ยนพัด
อืม
เปลี่ยนลายเปลี่ยนลาย เออสีแดงแรงฤทธิ์
เพื่อ สีแดงแรงฤทธิ์ ตะกี้ก็แตกกันแรงแล้วนะ
เฮ้ยหลัง
ดูดดูดเอออย่าหลบอย่าหลบกล่องดิพัด
Here.
อยู่หลังเนี่ยหลังหลังหลัง
อ๋อต้องต้อง ยืนที่โล่งๆเหรอ
Imposter kill.
ก็คือมันตัดปุ๊บตัดปุ๊บมันหายไปที
Here.
โอ๊ยออฟไอ้เหี้ย สวย
โอ้โหเป็นไง
ไม่ต้องเก็บนะไม่ต้องเก็บนะไม่ต้องเก็บนะปล่อยปล่อย
ปืนปืนแดงแรงฤทธิ์ไหม
แรงฤทธิ์แรงฤทธิ์
เอาโหยเหี้ยมันไปเอามาว่ะ
ปืนเลยวะ
ไงพี่นอนให้
โอ้อัน
อ้าว ขอบคุณเลย
อ่อนลำมึงแลกปืนกูมากูอยากได้ปืนโหดโหดเหมือนมึง
ไม่เอาไม่เอา
ไอ้เหี้ย
อันนี้สวยกว่า
อะไรอะไรอะไรมึงอะไร อะไรอะไร
<laughs> ไปให้มันหน่อยอย่ามันงอแงให้มันเถอะอย่ามันงอแง นอนให้มันไป เออ เออถ้ามันงอแงเหี้ย
มันชอบมีตัวมา
อันเล่นดีอยู่มันเล่นดีอยู่
มาอยู่ตรงเนี้ย
โอ้
แล้วก็มาเข้า
อันดีอะไรอ่ะอยู่ลองโลเนี่ย
ไม่มันก็จังหวะมันก็อาจจะสู้ไม่ได้แต่มันเล่นไม่ได้โง่เหมือนไอ้เหี้ยเสกแล้วมัน มันไม่ได้อินดี้มันไม่ toxic อะ
เฮ้ยเสียงใครเดิน
โหโซว่าไอ้เหี้ย เก็บเลยพัด
มึงเอามาเก็บตัน
พัดเจาะให้หน่อยดิเอามีดเจาะให้หน่อยดิ
โอ้โหจ่อแล้วกูต้องเดินออกมากูโดนเป็นเป้านะ
ไม่ไม่แล้วจะเอา snipe ซูมล้อ
โอ้โห เทสมันเอากูคืนอีกแล้ว
เอ้ยไปตีห่อแล้วพัดจะเจาะ เอ้าเออเหี้ยนี่ว่า
มันมีหลังตัวหนึ่งนะเลน่า ตรงกลาง ไม่เลน่า
โอ้
เหี้ยตายเนี่ย
เคเค
ยิงได้ไหมนะ ยิงได้สักตัวไหม
ตัวรัดเราอ่ะเอ้ยเอาเรื่องว่ะเก้าสองว่ะ
จัดจัด
โอ้ไม่เอา
อยากชนะต้องอัดวิดีโอใช่ไหม
เออตอนนี้ทำต้องอัดวิดีโอให้ไอ้โปเต้มันดูว่าเราพัฒนาแล้ว
โอ้
<laughs>
โอ้ยโอเลย
มันมีเอ้ยมันไม่มีตังค์ซื้อออฟว่ะโอเคเล่นสบายแล้ว หนอนอดีออฟเลยเหรอ
โอ้ไอ้เหี้ยเจ็บหนักร้อยสี่สิบพี่พีท
โอ้โห
เออไปตายไป
เออ
เรื่อง
เฮ้ยตาลชุบให้หน่อยดิตาสุดท้ายแล้วนี่
เออเออขอแป๊บนึงแป๊บนึงไม่มีใครใช่ไหมจะได้ไม่ต้องกั้นเลย
เออไม่มีแม่งเดินกันชิบหายเลยเนี่ย
Your duty is not over. Reloading.
เอ้ยลงเหรอเนี่ย
เข้าบี
โอ้จบแล
ไอชิบหาย้
วจบแล้ว
ร้อยสามสี่
มัน
เฮีย
ได้
Feeling set.
ร้อยสามสี่เฟสโอ้เจ็บจัด
โอ้ ไอ้เหี้ย โอดินยิงงูเข้าหัวกูไอ้สัตว์
Rest.
พ่อมึง
เฮ้ยออกมาหลังออกมาหลัง
วางวางตาลวางตาลวาง พี่พีทอยู่ที่พีทอยู่ที่พี่พีทวางเลย
เอาเรื่องว่ะ
โอเค ออบเจ็บสาม
ตึม คิวจอยเกมนี้มันมาว่ะคิวจอยอะ
มันเป็นพลังทวิต
I'm not tired. Are you?
สเต็มมีพลังเนี่ย
เออตีมีพลัง
พลังชแนล
เอาไงอีกแค่สองเกมเท่านั้นไอ้สองหรือสามเกมปะสามปะ มันต้องมันต้องชนะถึงสามไหม
ไม่มีใครช่วยกูดูบีเร็ววะ
เอ้ยเดี๋ยวผมไปปิดบีกันผมปิด
เดี๋ยวแม่งเข้ากลาง ก็พี่พีทโอ้โหวางปงวางป้อมได้อะ
โอ้มันโผล่มาทีเดียวก็
หน่อยไม่ได้ผมปิดปิดเหมือนพี่เซกแม่งปิดเรา เขาลำบากอยู่ อีกจะทันไหมเนี่ย
เอเอ
มันมาเนี่ย
ใจเย็น เยอะตัวว่าใจเย็นกูไม่อยู่ ดี
อุ๊ย
ดี
ไอ้เหี้ยแม่งหลบมุมไอ้สัตว์
เฮ้ยเข้ามาแล้ว
หลงเออสปีดไฟลงไป ดักไว้มีตัวนั้นนั่นแหละ
โอ้ยเหี้ยปืนพกกูยิงโง่มาก เอาดิเอาดิเลือดแม่งแต่ละคนไอ้เหี้ย
Last player standing.
โอ้หกสิบ ว่าแตกเลย
เออสองขวาเอ้
โอ้
ไอ้
ย
จัดแม็กกลางแกงจังปะ
เหี้ย
ไม่เห็น ไม่เป็นไรโยอย่ายอมดิอย่าหยองอย่า
โดด
เดี๋ยวก็นำ
หยอง
เหมือนตอน
เฮ้ยมันไม่มีโอกาสหรอกผ่านเลย
ใช่ว่า
เออไม่มีโอกาสบอกเลยไม่มีโอกาส
เดี๋ยวนำวัวพาวัวพาขึ้นมา
เกมเนี้ยมันจะไม่มีโอกาสได้เป็นแบบนั้นอีกแน่นอน เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะ
อีกแน่
เขาไหน
โอเอ
เฮ้ยยิงตุ๊กตุนกันเลย เอาตุ๊กตุนนอนดีกว่าเอ้าไอ้เหี้ยนี่ไปเอาอีกแล้วเพิ่งไปวัดไก่อีกแล้ว โอ้ยหัวหัวหัว
หวยเอ้ย
เฮ้ยเอ้า
เอ้า
เย้เค
เอ้าแพ้ได้ไงวะ
เดี๋ยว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 มันมาไงวะ
เริ่มแผ่วแล้วนะ
เริ่มแผ่วแล้วเราอ่ะ
Weapon is only a tool.
ไอ้ อะไรวะนี่อ่ะ
เอาไปสามตัวแล้วนะเมื่อกี้โอ้โหจบแล้ว
มิดมันปิดยังไงวะหน่อย
Placing sentry.
มันมีสเต็ปอยู่อะวอลตรงเนี้ยมันจะเห็นหัวหน่อยหนึ่งอะ
อย่าเลย ปิดประตูนี้แม่งปิดประตู
เข้าบีแล้วมั้ง
พี่เอ พีเอใช่ป่ะ ไปอยู่นี่สไปอยู่นี่
กลางให้ด้วย กลางกลางให้ด้วย
ไอ้หลงกูจะปิดตรงนี้ไม่ต้องกูแล้วไม่ต้องดูละกูปิดกูปิด
กลางให้ด้วย
สไปตก
โอ้ย
เดี๋ยวมันจะโลนะถ้ามันเก็บได้อ่ะ
สิบวิว่ะ
มันไม่โลเว้ย จะเอาอ่ะ
One enemy remaining.
ไอ้เหี้ย
เย้
เย้
เอาเรื่องว่ะ
เฮ้ยเอามาใหม่
ยกทำไม
The symphony of death. Too fury to get used.
มาแน่บีเนี่ยรอบเนี้ย
เออปะบีเซฟบีอ่ะ มันเข้าเอหลายรอบอ่ะ
เกมมีดึง
ไอ้ล่องมอกเอเฝ้าเออยู่มิดแล้วเฝ้าเอน่ะก็ได้มอกไว้ ดูปฏิกิริยาให้มันสกิลมา นอนตั้งหุ่นไปก่อนนะแล้วผมจะตั้งนี่ตั้งวอต่อ จะได้ไม่เปลืองถ้ามันไม่ดัน เฮ้ยมามา ไม่ได้แดกกูหรอกไอ้สัตว์ เฮ้ยเรื่องมันเจาะว่ะ
ใครวิ่งใครวิ่ง
แม็กซิมัสซื่อ
ใครวิ่งฮะแบงค์ว่าไง
อ่ะไอเวนตายไม่ได้เข้ามา
เดี๋ยวตัง
เฮ้ยเข้าเข้ามิดเข้ามิด
ฮะ
พาร์ทระวังหลัง
เลน่า
เออมิด
ไอเวนตายมันไม่ได้มาหรอ
โอ้ยเฮียแม่งสองตัวไม่มาไม่มา
พาจะลงเมื่อไหร่เนี่ย
เดี๋ยวจบตานี้ไป
ตาย
โอ้หลังกูได้ยินเสียงแล้วแต่ใส่แม็กอยู่
โอ้มาหลังได้ไงวะเนี่ย
อีพีหลังหลังเปลี่ยนปืน
นอนนอนอยู่ข้างหลังเลยข้างหลังเลย
ตัวเดียวอยู่หลัง
เอ๊
เย้เดอะแบก
เอาว่าเอาว่าเอ้ย
สเต็ปสเต็ปสเปรย์ล่างเนี่ยนะ
ดีดขึ้นด้วย แม็กพอย
ไปดูยูทูบมาดีว่า
เอาเรื่องว่ะ
ใช่ปะ
ไม่ใช่
เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะวันเนี้ย
ที่พอเวลาเขาเก็บหัวเขาจะฉีดสเปรย์ใส่พื้นอะ
มันเป็นอะไรมันเป็นอะไรนี่อะไรนะ
บอทกูหายเมื่อกี้
พาร์ทพาร์ทพาร์ทไม่ต้องไปดันอ่ะเพราะว่าเราเกมเล็กไง
ไม่ได้ดันนี่อยู่ตรงนี้ไง
เออไม่ต้องดัน
เนี่ยดักดูกลางให้เนี่ยพอแม่งเลน่ามันมาเลน่ากับเจ็ตมาตรงนี้ไง
อ๋อเออ เฮ้ยเงียบมาหน่อยรอบนี้ น่าจะ rotate อ่ะวิสุดท้ายแล้ว แต่นอนมีหุ่นเอ้ย
เนี่ย สแกนเจอ
ข้างบนข้างบนข้างบน
เข้านู่นแล้วเข้านู่นแล้วเข้านู่นแล้วอยู่ mid อยู่ mid อยู่ห้องบนอ่ะพัด
ได้มีคนมีตัวยิงเลยนะ
เอ้ยเออเออ
เลน่าข้างบนข้างหน้า
เจอตัวหนึ่ง
นอนเก็บได้ปะ สวย เหลือสาม
โอดินเกรย์
เอ้ยมีตัวนึงเอ้ยสวย
อยู่ตรงกลางปะ
อยู่ตรงหนอนมีตัวหนึ่งปะเพราะเมื่อกี้มันหุ่น
ไม่มันยิงจากตรงกลางเมื่อกี้ยิงไปตรงกลาง
อ๋อแล้วเจ็ดเจ็ดล่วงหมดแล้วไอ้ล่วงเก็บหมดแล้ว
โอ้อยู่นี่แหละ
โอเค
ข้างบนเหรอ
เออข้างบนข้างบน
เออ
One enemy remaining.
ไปอยู่ตรงนู้นอะตัวเดียว
หลุดตรงนี้
<laughs>
ง่ายจังวะ
ไอ้โล่งไม่เอาไม่พูด เฮ้ยมันหลุดแรงบอลนะก่อนไอ้เหี้ย